ท่านผู้อ่านทั้งหลายหรือท่านผู้ฟังวันนี้จะมาคุยกันเรื่องนางเทพธิดาดอกบวกดอกบวบขมคือสาธกีเทพธิดาสำหรับสาธกีเทพธิดาเรื่องราวมาอย่างนี้ในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายัางทรงพระชนอยู่ เวลานั้นปรากฏว่าสาวกขององค์สมเด็จพระบรมหลวที่เป็นพระอาหารหันนิพพานพระเจ้าที่นี้สั่งให้ทําเป็นสถูปคือเป็นเจดียน้อยๆแล้วก็ดูฝังไว้ที่นั่นยังก็อยู่ใ,ใกล้ๆกับบ้านหญิงคนหนึ่งที่ไม่มีชื่อไม่มีชื่อตามบาลีนะแต่ชื่อของเธอคงมี หญิงคนนี้เป็นคนจนมากตอนเช้าก็ไปตัดฟืนในป่าตัดฟืนได้ไม่มากเพอแบกมาถึงบ้านได้ตอนเย็นก็กลับบ้านอาบน้ำอาบท่าเสร็จกินข้าวเสร็จนำฟืนไปขายก็คำํำแต่ว่าเจตนาของเธอดีเธออยากจะทำบุญทำกุศลอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าอาศัยความจนบังคับ ความไม่ว่างมังครับไม่สามารถจะไปทำบุญได้อย่างนี้สมัยนี้เป็นปัจจุบันอาจจะมีมากเหมือนกันเห็นเขาทำบุญก็มีความชื่นใจอยากจะไปทำบุญตัวเองก็จนตอนเช้ากินข้าวแล้วต้องไปตัดฟืนห่อข้าวไปกินด้วยตอนเย็นก็ตัดฟืนเสร็จก็กลับแผ่ฟืนกลับ ย็นอางนั้นหน่อยก็นําฟืนไปขายมันก็พอกินไปวันวันหนึ่งจะเหลือบ้างก็เล็กน้อยอาศัยที่เป็นคนจนคงกินกับข้าวไม่มากจะมากก็คือข้าวจะขยักขัตังไว้มาวันหนึ่งเธอไปตัดฟืนเห็นดอกบวบขมบานจ้ามีชีเหลืองค่ายจีวรพระ ก็เกิดศรัทธาขึ้นมาในใจว่าดอกบุคคมนี้มีสีคล้ายจีวรพระเมื่อเวลาเรากลับเราจะนำดอกบุคคมนี้ไปบูชาเจดีย์ที่เขาบรรจุกระดูกาอารหรันต์พอตอนเย็นตัดฟืนเสร็จเธอเดินผ่านมาก็ตัดอดอกบุคคมนั้นมาพอดีเธอมาบ้านด้วย เมื่อกลับมาบ้านขายฟืนเสร็จอาบน้ำอาบท่าเสร็จกินข้าวกินปลาเสร็จตึงตั้งใจว่าวันนี้ทั้งชีวิตแล้วเกิดมาเราไม่เคยทำบุญสมัยนี้เป็นสมัยที่พระพุทธเจ้ามีพระบัติขึ้นแล้วในโลกมีพระอาหารหันมากชาวบ้านก็ฟังเทศกันเข้าไปทำบุญกันเรามันจนไม่สามารถจะทำได้ แต่ว่าวันนี้เรามีโอกาสได้ทําเราจะนําดอกโบกผมนี้ไปบูชากระดูกพระอารหันต์เมื่อคิดแล้วก็แต่งตัวให้เรียบร้อยตามเท่าที่จะพึงมีถือดอกโบวขมไปถึงหน้าถึงรัวบ้านปากปากรั้วบ้านก็เป็นการบังเอิญอย่างยิ่งเวลานั้นนางยักษินีแปลงเป็นบวแมาหูุอ่อน ผิดเธอถึงเธอถึงก็ความตายแต่ว่าถ้าญาติโยมนังหลายจะถามว่าเพราะอะไรนางยักษิณีจึงผิดก็ข,ขอตอบว่าไม่ทราบเหมือนกันทางบาลีไม่ได้บอกเพราะเป็นการจองเวรจองกรรมกันมมาท่าหนก็ไม่ทราบเช่นเดียวกันเธอตายทั้งท่านในจิตคิดจะไปบูชากระดูกพาาระอรหันต์ ก็ถือว่าเป็นสังขารโนสติกรรมฐานตอนนี้ญาติโยมฟองและตั้งใจดีนะพอาะและคิดตามด้วยว่าเธอว่าตั้งใจจะไปบูชากระดูกพระอารหารันต์เวลาเน้นกำลังเดินไปนางยยกเยงนีแปลงเป็นวัวแม่มรูอ,อ่อนคิดเจอถึงความตายเธอตายพร้อมๆกับจิตกำลังจะคิดว่าจะไปบูชากระดูกพระอรหรันต์ บุญเล็กน้อยเท่านี้เท่านั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเป็นปัจจัยเคยไปเกิดบนสวรรค์ชั่น,นดาวดึงสเทวโลกเป็นนางฟ้ามีวิมานทองคําเป็นที่อยู่มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวารทุกอย่างเครื่องประดับของเธอก็ดีวิมานก็ดีสีเหลืองหมดทั้งหมดเป็นสีทองสวยสดงดงามมาก,มากเธอมีความสุข เมื่อนึกถึงความมีอยู่ในสมัยที่เป็นมนุษย์เป็นภาพที่เป็นมนุษย์ว่าเราเป็นคนจนเราไม่สามารถจะทำบุญได้พระพุทธเจ้าก็มีเราฟังเทศไม่ได้พระรานก็มีเราฟังเทศก็ไม่ได้ใส่บายก็ไม่ได้เพราะไม่มีอะไรจะใส่ใจมันอยากจะทำบุญนี่ว่ากระทั่งใจนะนี่เจตนาของเขาดีเขาไปตั้งใจคิดว่ามันจะเป็นจะทำบุญ ตั้งใจเป็นมนุษย์เสมอต่อมาเมื่อทบดอกบกผมก็ตั้งใจว่าจะจะเป็นพรเจ,จดีที่เขาฝังกระดูกพระเจ้าเพราะภ,ภาษาบกไว้บังเอิญนางายกนีขคุตายเป็นมัวเมลอ,อ่อนเธอก็คิดว่าเออชีวิตมนุษย์มันมีความลำบากยากแค่อย,อย่างนี้เวลานี่เราเป็นนางฟ้า มองดูวิมานก็สวยสดงามมีสีเหลืองอารามตูวเครื่องประดับกายก็สวยสดงามมีสีเหลืองอาลา,ามม,ออา,มากก็คิดในใจว่าตายจากความเป็นคนมันดีกว่าเวลานี้เราเป็นนางฟ้าความหิวก็ไม่มีอิ่มทั้งวันไม่ต้องกินความร้อนเกินไปก็ไม่มีเย็นเกินไปก็มีมันม,มีแต่ความสุข ผิดการงานที่จะต้องทำอย่างตัดเฟื่ก็ไม่มีไม่ต้องทำอะไรทุกอย่างมีมานทั้งหมดก็สะอาดไม่มีฝุ่นละอองรูรอบขอบชิดกวิม,มานก็ดีนางฟ้าที่เป็นบริวาลตั้งพันคนก็คอยเอาอกเอาใจแต้งานที่จะใช้นางฟ้ามันก็หายากว่างานไม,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 ไม่ไม่เหมือนมนุษย์ ตรงความว่าเธอมีความสุขกวาเพลิดเพลินทิปสมบัติคืนวันนั้นบังเอิญพระโมคัลานความจริงพระโมคัลานี่ตามประวัติของท่านเวลาเจริญกรรมาฐานพราจิตเป็นสุขก็ไปเที่ยวสวรรค์บ้างไปเที่ยวนรกบ้างไปเจอคนนั้นเจอคนนี้ถ้าเจอเทวดานางฟ้าที่เกิดใหม่ก็ถามว่ามาจากไหนเธอเคยทำบุญอะไรไว้อย่างนี้เป็นต้น พ่อชื่ออะไรแม่ชื่ออะไรญาติพี่น้องชื่ออะไรเร้หรือว่าคนที่รู้จักเธอยังมีชีวิตไหมถ้าก็าตอบว่ามีท่านก็จะนำเอาบุญกุศลนี้ก็ทําแล้วไปเกิดไปเทวดาเกิดากนางฟ้าเป็นต้นมาบอกกับญาติให้ญาติมีความดีใจญาติจะมีความอิ่มใจว่าญาติของเรามีความสุขถ้าญาติของใครตกนรกพวกกลับอะไรก็นํานมาบอกเช่นเดียวกัน เป็นการเทศตรงไปตรงมาตามความเป็นจริงเพื่อจวบ้านมีความเข้าใจในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระโมคคัลลานี่เป็นพระที่มีความสำคัญมีกำลังใหญ่ของพระพุทธเจ้าหมายความว่าคนที่จะมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามาจากพระโมคคัลลามากพระท่านเคยบอกเขาอย่างนั้น คืนวันนั้นพระโมคคัลลาหลังจากทำสมาธิพอสมควรไม่ใช่กำลังปรันาญาณพอสมควรเพราะอรหันต์ไม่ต้องทำอะไรมากเพราะจิตผรนทรงโตอยู่แล้วก็คิดว่าเวลานี้เราจะไปไหนก่อนความรู้สึกก็บอกว่าควรจะไปสวรรค์ก่อนก็ข,ขึ้นไปบนสวรรค์ไปเที่ยวดูรอบๆของสวรรค์ ถาถามว่าสวรรค์ไม่กว้างานะไม่แคบกตะวอกกว้างมากแต่สายความันทิพย์มันไปเร็วมากประเดี๋ยวก็ถึงโน่นประเดี๋ยวก็ถึงนี่ก็พอดีไปเจอวิมานหลังใหม่มีสีเหลืองอัลลามเป็นทองคำความจริงวิมานเป็นทองคำนะและมีเครื่องประดับทั้งหมดเป็นสีเหลืองเป็นทองคำเหมือนกันนางฟ้าผู้เป็นเจ้าของก็มีความสวยสดงดงาม นี่เครื่องประดับเป็นทองคำเหมือนกันที่เหลืออลามหมดแก้วก็เหลืองเสื้อก็อเหลืองผ้านุ่งก็เหลืองเหลืองหมดเหลืองเข้ากับวิมานท่านก็สงสัยว่าเมื่อคืนที่แล้วมาเราก็มาที่ตรงนี้แต่ว่าที่ตรงนี้มันเป็นที่ว่างไม่มีวิมานแต่ว่าวันนี้มันมีวิมานขึ้น คงจะเป็นนางฟ้าที่มาเกิดใหม่จึงได้เข้าไปใกล้วิมานก็ราอถามถึงเงเจ้าของวิมานนางฟ้าผพ้เป็นบริวารก็ไปแจ้งให้สาริกีเทพดาทราบสาริกีเทพดาออกมาทำพก,การท่านตั้งใจจะไหว้พระมานานแล้วมันไม่ได้ไหวอาษาที่เป็นมนุษย์ไหวหมื่กันแ้่ไหวห่างๆเพราะเป็นคนจนไม่มีอะไรจะทำบุญ วันนี้ก็ดีใจได้ไหวพระกใกล้เข้าไปใกล้ท่านกราบลงไ,ไปใกล้เท้าของโมกัลาเมื่อเงยหน้าึ้นมานั่งนั่งพัะเพียรพนมมือพท่านโมกัลาก็ถามว่าพระกินีด,ดูก่อนน้องหญิงอาจะมาอยากจะทราบว่าเธอเพิ่งมาเกิดใหม่ใช่ไหมนางก็ตอบว่าใช่เจ้าค่ะท่านก็ถามว่า มีมายของเธอก็เหลืองเป็นทองคําเครื่องประดับทั้งหมดที่เป็นแก้วก็ดีอะไรก็ตามมันก็เหลืองทั้งหมดเครื่องประดับกายก็เหลืองร่างกายของเธอก็สวยเมียสามีกายสว่างมากอยากจะทราบว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์เธอทําบุญอะไรไว้ฟาโรกีเทพดายกมือขึ้นไหว้แล้วก,กราบว่าสมัยที่เป็นมนุษย์ฉันเป็นคนจนเจ้าค่ะ เป็นคนหาเช่ากินค่มต้องตัดฟืนขายแล้วก็กินขายเขาได้แล้วได้เงินมาก็มาซื้ออาหารกินเช้าก็ต้องไปโอกาสที่ทําบุญทางกุศลก็เขาไม่มีเลยใจน่าอยากทําบุญอารมณ์เป็นกุศลแต่ถ้าว่ามันจนจนเกินกว่าคนอื่นที่เขาใจพึงจนท่นี้มาวันมื่อวานนี้ฉันไปตัดฟืน ก่อนที่ถึงตรงกองเฟอร์ถึงถึงป่าที่มีไม้เห็นดอกบวกขมดอกหนึ่งบานสวัยมีสีเหลืองคล้ายจีวรพระก็นึกในใจว่าดอกบวกขมนี่มีสีเหลืองคล้ายจีวรพระก็เกิดความเลื่อมใสตั้งใจคิดว่าดอกขมนีม่ดอกบวกขมนี่สวยด้วยคล้ายจีวันพระด้วย ตอนเย็นถ้ากลับมาจะตัดไปบูชากระดูกพระหรหันที่เขาฝากไว้ใกล้บ้านที่ทำเป็นเจดีย์ไว้เมื่อตั้งใจตามนั้นก็ทําตามที่กล่าวมาแล้วใน่สุดก็ไม่ทันจะถึงถูกทั้งยักษ์นีฝีผิดตายเป็น,เป,นเป็นววไม่ถูกอ่อนผิดตายพระโระมคคัลลาเมื่อทราบนั้นแล้วก็ยกมือสาทุให้สาธุก,การพอดีละดีละ,ละน้องหญิง เธอทำความดีทั้งความดีถึงแม,ม้ว่าจะเป็นผลเล็กน้อยก็ย่อมให้ผลเครื่องท่ว่ากฎของกรรมจะเป็นความดีก็าตามจะเป็นความชัวว่วก็ตามไม่ใช่เพียงเ,เล็กน้อยก็ตามทีย่อมให้ผลเป,เ,ปเป็นปกติถ้าพระบุนลาก,กลับเธอก็อยู่เป็นสุขมาถึงเรื่องใน,บ,นงบรรดาญาโยมวัตถุวิสัตเวลามันยังมี ก็ขอคุยกันต่อไปว่าการทำบุญบรรดาทนานาไมมนอยู่ที่ใจถ้าเจตนาของเราเป็นกุศลส,สมมติว่าบรรดานานพุทธศาสนิกชนงาลายตอนเช้าใส่บาทแล้วเราทำบุญแล้วแต่ว่าก็คิดว่าหลังจากนี้วันพรุ่งนี้เราจะทำบุญด้วยอะไร เราจะหุงข้าวเราจะมีแกงอะไรตั้งใจไว้เวลานี้มันก็เป็นบุญเหมือนกันนี่ว่าบรรดาท่านสาธุธนนองหลายหนึ่งวันพระทําบุญหนึ่งครั้งแล้วว่าสองวันพระทําบุญหนึ่งครั้งตามฐานะตามเวลาที่พ่งให้แต่ว่าเมื่อตั้งใจจะทำบุญอาจารที่ตั้งใจอยู่เวลานั้นเทวจิตเป็นบุญ นั่นอย่างพระธาตุบ,บังเอิญไปตายเวลานั้นเข้าจิตของเข้าที่ท่านที่เป็นบนบิภพทนก็ดูตัวอย่างสาธิกีเทพธิดาจะต้องอย่างน้อยไปสวรรค์เหมือนกันทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพระเจ้ากะว่าทานนางสัก,กโสทานนางทานเป็นบันไดให้ไปเกิดบนสวรรค์ <c oughs> ขอบันไดาญาโยมพทธบัิษัต์ทุกท่าน เพื่อความไม่ประมาทในชีวิตจงเอาจิตคิดจะทำบุญไว้เสมอเขาว่าทำมาทำบุญในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องใช้เงินใช้ทองใช้ของเสมอไปอาการแรกเรานึกถึงความตายว่าชีวิตนี้มันจะต้องตายไม่ไม่มันไม่อยู่ตลอดรถดฝั่ง ไม่มีใครสามารถจะทรงร่างกายอยู่ได้ไม่เมื่อถึงกาละสมัยเมื่อไรมันก็ตายเหมือนนั้นนึกถึงความตายแล้วเราก็ไม่ประมาทในชีวิตคิดว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราจะไม่สร้างความชั่วทั้งนี้เพราะอะไรเพราะคนที่ตายแล้วมันม,ม,มีมีตัวไปอยู่สองทางคือบบยภูมิกับสวรรค์เป็นต้น ถ้าหากว่าเราคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วตายจากความเป็นคนก็ไปน,นรกจากนรกก็มาเป็นเปรตจะเปรตมาสุรกายจะสุรกายมาสัตย์ฉันถ้ามาเป็นคนก็ยังเอาดีไม่ได้ถ้าเราคิดดีคิดถึงบุญกุศลคิดยังไง คิดถึงบุญกุศลคือหนึ่งคิดถึงความตายในเมื่อเราจะต้องตายเราจะไม่ยำลงอบายภูมิเราจะเชื่อพระพุทธเจ้ายอมรับต้องถือพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งยอมรับต้องถือพระธรรมเป็นที่พึ่งยอมรับต้องถือพระสงฆ์เป็นที่พึ่งหลังจากนั้นแล้วก็ปฏิบัติตามโอวาทที่พระเจ้าให้ ว่าปานาธิปาตาเวรมณีเราจะเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเราจะไม่ยอมฆ่าสัตว์เราจะไม่ยอมทรมานสัตว์คนที่แล้วให้ม,นม,นม,นมนันแล้วกันไปไม่ทานึกถึงมันแม่นฆ่าแล้วก็แล้วกันไปไม่รักทรัพย์แล้วก็แล้วกันไปเลิกกันเลิกคิดเลิกคิดถึงอารมณ์ชั่วที่ผ่านมาแล้วตั้งต้นไว้แต่เฉพาะความดี แลการที่สองเราจะไม่ลักทรัพย์จะไม่ขมโมยทรัพย์จะไม่ยื่นแจ้งทรัพย์จะไม่โกงทรัพย์ของบุคคลผู้ใ <c> ด <oughs> นึกเห็นอกเห็นอกใจเห็นเห็นใจเราใจเขาเราหัวแหงทรัพย์ชั้นใดเขาหัวแหงทรัพย์ชั้นนั้นเล้การที่สาม เราจะไม่ทำการมสุมิชายจานไม่ละเมิดความรักในสามีพัญญาและบทิดาของเขาคนที่มีสิทธิปกครองเขายัางหงเหนชั้นใดเรากับเขาก็มีสภาพเหมือนกันสามีพัญญาบธิดาของเราเราก็รักไม่ต้องการให้ใครมาละเมิดเขาก็ไม่ต้องการให้เราละเมิดเหมือนกัน ในเมื่อเราไม่ละเมิดของเขาเขาก็ไม่ละเมิดของเราหรือถ้าเราเขาจะละเมิดของเราก็ช่างมันเราไม่ละเมิดของเขาก็แล้วกันโอดใจไว้อาการที่สามพูดตรงไปตรงมาถ้าทางที่ดีแล้วก็การพูดคนรเว้นักสี่อย่างคือหนึ่งพูดจริงสองไม่พูดคำหยาบสามไม่พูดส่อเสียทั้งก็แตกเรากัน ถ้าสีไม่เพอ้อเจรอเหลวไหลไร้ประโยชน์พเฉพาะวาจาที่เป็นประโยชน์อย่างเดียววาจาใดที่ไร้ประโยชน์เราไม่พูดตามนั้นอย่างนี้ก็พอเป็นที่พอใจแล้วต่อไปเราจะไม่ดื่มสุราเรมีไรเพราะสุราเรมีไรนี่เป็นเครื่องทายทำลายศักดิ์ศรี เราเคยมีศักดิ์ศรีดีมีเกียรติดีถ้าดื่มสุราเมีไรเข้าไม่สุรามีไรมันทำให้จิตเราเมาลืมตัวทำตนไม่นคนบ้าเราไม่เคยร้องเพลงแล้วก็ร้องได้ถ้าไม่เคยเสียงทรงเสียาวยไวแล้วก็ทำเราก็ทำได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะสุรามันเมาการดื่มสุราอย่างเดียวอมทำลายศีลทั้งหมด กลุความว่าเรายอมรับนันถพระพุทธเจ้าคำดีสองยอมรับนันถพระธรรมสามยอมรับนันถอพระอริยสงฆ์แล้วก็สีมีสินห้าบริสุทธิ์เพียงเท่านี้บรรดาธรรมพุทธบริษัทฟาตะกีเทพิดาสู้เราไม่ได้เธอมีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวาล เราจะมีวิมานแก้วบรรดารัญเขาถือว่าวิมานทองคำมาเป็นบุญเป็นเทวดาแลานนางฟ้าที่มีบุญน้อยที่สุดวิมานทองคํานะแต่ว่าถ้ามีบุญมากขึ้นไปกว่านั้นต้องเป็นวิมานแก้วตอนนี้กล่าวมาแล้วทั้งหมดนี้มันเป็นวิมานแก้วนี่ถ้าบรรดาญาโยจะถามว่ามันเผลอบ้างจะเป็นไรไหมก็ตอบว,ว่าไม่เป็นไร ื่องการเผลอพังไปของธรรมดาพวกมันชินถ้ามันเผลอไปแล้วก็ขอมาโทษแต่พระเจ้าเสียตั้งใจใหม่เพรเราจะไม่ยอมเผลอแต่ใหม่ๆม,มันก็อดเผลอไม่ได้เป็นของธรรมดาเมื่อทําบ่อยๆมันก็เกิดอาการชินทีนีเราก็มานั่งนะึกถึงความเป็นจริงตามที่พระเจ้าสอนธรรมดาญาติโยมุทธบริษัทนียมีกำไรมาก ถ้ามีโอกาสทําบุญทางกุศลมากมีโอกาสได้ฟังเทศมากไม่รู้ประกางความเป็นจริงความเป็นจริงมากแล้วก็มานั่งนึกว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันดีไหมโอกาสดื่มน้ำนะก็ดูความเป็นมนุษย์ของเราไม่ต้องไปดูของเขา โดยมากคนมักคนเรามักจะดูของคนอื่นคิดว่าคนอื่นเขามีความสุขแล้วก็ดูเราเองก็แล้วกันถ้าเรามีความสุขเขาก็มีความสุขถ้าเรามีความทุกข์เขาก็มีความทุกข์ก็นึกถึงกฎธรรมดาว่าคนเราทุกคนเกิดมาต้องแก่ไหมความแก่มาเป็นสุขหรือความแก่มาเป็นทุกข์ ก็ต้องตอบได้แนนอนความแก่เป็นทุกข์การคล่องตัวไม่มีหูฟฝ้าตาฟางฟันก็ไม่ดีเรื่องเลีเล้ยวแรงก็หมดไปปัญญาก็ทริปลงการไม่มีการคล่องตัวมาเป็นทุกข์ขอที่เคยทําเองได้ก็ทําไม่ได้ทั้งนี้พ่อเราก็แรงมันไม่มีต้อัสคนอื่นเขาให้การยืมคนอื่นยืมจมูกคนอื่นก็หายใจเป็นของไม่ดี อาการที่สองความป่วยไข้ไม่สบายเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ก็ตอบได้ว่าความป่วยไข้ไม่สบายมันเป็นทุกข์อาการที่สามการพัดพลาดจากของรักของชอบใจเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ก็ต้องตอบว่าการพัดพลาดจากของรักของชอบใจมันเป็นทุกข์อาการที่สี่ความปรารถนาไม่สมหวังเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ก็ต้องตอบประมันเป็นทุกข์ การที่ห้าจะถามว่าความตายจะขับมาถึงไม่เป็นความสุขหรือความทุกข์อย่าลืมว่าคนจะตายจะมีทุกขกับเวทนาม,มากมันต้องเจ็บปวดจนทนไม่ไหวจริงๆมันจึงจะตายไม่ใช่ตายแบบเฉยๆถ้าตายแบบวาใจวายเฉยๆนั้นไม่เป็นไรถ้าเส้นสมองแตกเช่นหัวใจใหญ่ในสนมองแตกปรับอย่างนี้ไม่เป็นไรมันไม่มีเวทนาม,มาก ถ้ไม่อย่างนั้นตายตามปกติคนเราจะต้องตายก็มีทุกขเวทนาอย่างหนักก็นั่งค่อยๆคนโดยที่ว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันเป็นทุกข์อย่างนี้จะควรเกิดอีกไหมถ้าเป็นคนที่จะได้ก็คิดว่าเราไม่ควรเกิดเป็นมนุษย์ต่อไปเพราะมันมีแต่ความทุกข์ถ้าเราหันไปดูนางฟ้าอย่างสาธรกธีเทพธิดาเธอมีความสุขมาก นี่ถ้าเราจะเป็นนางฟ้าบ้างเป็นเทวดาบ้างเราจะชอบใจไหมอันดับแรกก็ต้องขอตอบว่าต้องขอตอบว่าชอบใจทั้งนี้เพราะอะไรทั้งนี้เพราะว่าเทวดานางฟ้ามีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ความแก่ก,ก็ไม่มีความหิวก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่มีความเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่มีร้อนมักเกินไปไม่มีหนาวเกินไปมีอากาศก็เย็นสบายเป็นสุข ร่างกายก็ไม่หิวไม่หอมไม่อ่วนมีการทรงตัวจะไปไหนก็มีความสบายนึกปั๊บถึงปุ๊บไม่ต้องใช้ยานพานะไปได้แบบสบายสบาย,บายดีไหมก็ต้องตอบว่าดีไหมตั้งองคอขอตอบว่าอยู่ได้ไม่นาน หมดบุญวาสนาบาร,รมีก็ต้องกลับมาเกิดใหม่กลับมาทุกใหม่ดีไม่ดีก็ไหลลงบาปยปภุญสนรกไปพระบาปที่ค้างๆไว้ดินแดนที่ดีที่สุดคืออะไรคือนิพพานการไปนิพพานเป็นของดีเราจะไปได้ยังไงในเมื่อเรานึกถึงความตายสองนึกถึงวัตไตสนาคม ยอมรับตบถือสามีิสิน5าบริสุทธิ์อย่างนี้เรามาได้ครึ่งทางเขาว่านิพพานแล้วการจะปไปนิพพานอีกก็เป็นขอไม่หนักใช้กำลังใจเบาๆคิดว่ามนุษย์สโลกก็ดีเทวโลกก็ดีพระมโลกก็ดีเป็นดินแดนที่ไม่สิ่งความทุกข์เราไม่ต้องการมันอีกเราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน หลังจากนั้นกาทําจิตี่เป็นสังขารุปเปลขายานคือวางเฉยต่อโลกทั้งสามเมื่อจะโลกถึวโลกธรรมโลกเราไม่ต้องการเฉยใหม่โลกมันจะเป็นยังไงก็เป็นเรื่องของโลกคนในโลกจะเป็นยังไงก็เรื่องของคนเป็นกฎของเป็นกฎของธรรมดาเราก็เฉยต่อไปในเมื่อความตายคือจุติจะเข้ามาถึงเราเราก็เฉยคิดว่า ถ้าจุติเจ้าีนี้แล้วเราก็จะไปนิพพานเพียงเท่านี้บรรดาเจ้าพุทธบริษัททุกท่านเพียงเท่านี้ทุกท่านถ้าจะต,ตายเมื่อไรไปนิพพานเมื่อนั้นเวลานี้ก็หมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความศุข,ขส,สวัสิิ์พิพัฒนามงคลสมบ,นบ,นบนูรณ์ผลจงมีแต่บรรดาเจ้าพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังผู้อ่านทุกท่านสวัสดี